สวัสดีครับ ที่นี่คือวัดศรีธรรมาราม อำเภอเมืองยโสธรครับ เป็นที่ประดิษฐานพระคู่บ้านคู่เมือง คือพระสุข หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระพุทธมงคลรุ่งโรจน์ครับ วัดนี้ได้สร้างขึ้นมาเมื่อประมาณปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ในสมัยรัชกาลที่สี่นู่นแหละครับ หลังจากสร้างวัดเสร็จก็มีการเปลี่ยนชื่อหลายครั้งครับ แรกชื่อวัดธรรมศรีมหายโศก ต่อมาก็ชื่อวัดสว่างโศกเกษมสันต์ ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อย พระครูพระสารศีลคุณเจ้าวาดขณะนั้นได้ทำการบูรณะวัดและก็ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดศรีธรรมารามจนถึงปัจจุบัน และภายในวิหารประดิษฐานรูปหล่อหลวงตาพวง เกจิดังเมืองยโสธร สวัสดีครับทุกคน ทำงานกับเที่ยว เรื่องเดียวกันครับ มาที่วัดศรีธรรมารามครับ มากราบหลวงตาพวงแล้วก็ไหว้พระสุขที่นี่ครับ เมืองยโสธร
ปัจจุบันหลวงตาพวงก็มรณภาพนะครับ อันนี้หอไตรเก่า นะหอไตรเก่า ก็จะมีเจดีย์ รูปปั้นหลวงตาพวง ก็ตรงนี้ เป็น หลวงพ่อพระสุขครับ แล้วก็มีรูปหล่อหลวงตาพวง เข้าไปข้างในกันครับ
วัดนี้ชื่อเดิมๆที่ชาวบ้านเรียกกันก็ วัดท่าชี วัดนอก วัดแขกครับ หลายชื่อจริงๆ ด้านในวิหารที่สร้างขึ้นนอกจากประดิษฐานหลวงพ่อพระสุขแล้ว ก็ยังเป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงตาพวงครับของใช้บริขารของท่าน รูปลายปูนปั้นของพญานาคที่ประดิษฐานอยู่โดยรอบนี้สวยงามครับ ดูเพลินเลยครับ ส่วนสิงห์ด้านขึ้นวิหารก็แปลกตาครับ สวยงาม เรียกผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเลยครับ ผมได้เคยมาที่วัดและมากราบหลวงตาพวง หลายสิบปีแล้วครับ สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านเป็นพระที่มีอริยวัตรงดงามครับ ดูแล้ว สบายจริงๆครับ ได้กราบท่านเป็นบุญจริงๆ สมัยก่อนรอบๆนี้ก็ เหมือนวัดป่าแหละครับ อยู่ริมแม่น้ำชี กุฏิท่านก็เป็นกุฏิเล็กๆ กุฏิไม้ ก็ไปกราบท่านที่กุฏิได้เลย ยังจำได้ดีครับวันนั้น ภายในก็จะมีรูปหล่อหลวงหลวงตาพวงครับ แล้วก็ หลวงพ่อพระสุขครับ เหมือนขี้ผึ้งหลวงตาพวงครับ นี่ฮะหลวงตาพวง ครั้งหนึ่งผมก็เคยมากราบท่านครับ นี่อุปกรณ์เครื่องใช้ จีวร ตอนท่านมีชีวิตอยู่ครับ ผมก็ได้มีโอกาสมากราบท่านที่กุฏิของท่าน เป็นพระสมถะครับ น่าเลื่อมใสมากครับหลวงตาพวง อยู่ในตู้กระจกครับแสงสะท้อนมองไม่ค่อยชัดหรอก ถ้ามาก็ มาพิจารณาดูเอานะครับของใช้ต่างๆของหลวงตาพวงครับผม มีตั้งแต่รองเท้ายันไม้จิ้มฟันอย่างมีด ของใช้ของท่าน รูปหล่อหลวงตาพวงก็มีแบบนั่งและก็ยืนครับด้านขวานี่จะเป็นยืน ภายในวิหารนี่ก็เย็นสบายครับไหว้พระเสร็จสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิได้เลยครับไม่มีใครมารบกวน ผมก็นั่งอยู่แป๊บหนึ่งครับ หลวงพ่อพระสุขนี่ก็มีตำนานครับมีพระสามพี่น้องพระสุข พระเสริมพระใสครับ ใครอยากรู้ก็ไปหาอ่านเอาเองนะครับ เรื่องเล่าก็ว่าเป็นตามเรื่องเราครับแต่มีประวัติความเป็นจริงอยู่พอสังเขปให้เราติดตาม ปัจจุบันหลวงพ่อพระใสอยู่หนองคาย พ่อพระเสริมก็อยู่ที่กรุงเทพครับ ที่เห็นก็เป็น พระอุโบสถครับแล้วก็มีเจดีย์ มีหอระฆัง สวยงามครับข้างนอกเดี๋ยวเดินไปดูครับ ด้านหน้าวิหารก็มีประวัติของหลวงพ่อสุขให้เราอ่านครับ และก็มีประวัติของหลวงตาพวงให้เราอ่านเช่นกันครับ จะได้ทราบประวัติของท่านว่าเป็นมาอย่างไง ภายในวัดกว้างขวางครับเงียบสงบร่มรื่นครับ ด้านข้างวิหารก็ติดกับริมน้ำครับ ก็มีการให้อาหารปลาก็ได้ครับมีรูปปั้นพญานาคที่เป็นหางโผล่ตรงริมน้ำ ซึ่งหัวก็จะมาเกี่ยวพันรอบวิหาร ลองเดินไปชมกันนะครับผมไม่ได้ถ่ายไว้ เดี๋ยวเราไปชมตรง พระอุโบสถกันก่อนครับอยู่ข้างๆพระวิหารใหญ่ในที่นี่ก็คือ
วิหารพระโสภณพุทธบาทครับ
ตรงนี้ ที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองครับ
พระพุทธรูปเก่าแก่ครับแล้วก็มีรอยพุทธบาทข้างใน
มุมมองจากวิหารรอยพระพุทธบาทนี่ก็สวยงามอีกแบบครับผม เก็บภาพมาฝากกันครับ ศาลาตรงนี้ก็อยู่ข้าง พระเจดีย์ครับ อยู่ตรงข้ามกับ หอไตร
ตรงนี้ก็เป็นพระบรมพระธาตุเจดีย์ศรีโสธรครับ สร้างเมื่อ สองพันห้าร้อยสิบสาม เสมาที่นี่ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ เป็น พระบรมธาตุครับ ฝั่งนี้ก็เป็นหอไตร ของที่วัดครับ สร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่ครับ ก็มีการบูรณะ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลังจากนั้นก็ปล่อยทิ้งร้างอย่างนี้ครับ เสมาที่นี่สวยงามมากครับ เป็นรูป พุทธรูปนะครับ สูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซน
พระอุโบสถหลังใหญ่ไม่ได้เปิดครับ เดินดูรอบๆ ดูเสมานี่ก็คุ้มแล้วครับ สวยๆทั้งนั้นครับ เสมาที่นี่ รูปลักษณ์เสมาแปลกๆทั้งนั้นครับ ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน สวยจริงๆครับ ที่อีสานนี่ก็มีแหล่งขุดค้นเสมาที่เป็นจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ ชัยภูมินี่ก็ใหญ่ครับ เสมาสวยๆทั้งนั้นเลย ว่างวันไหนว่าจะแวะเข้าไปดูเหมือนกันครับ เมืองยโสธรนี่มีที่เที่ยวอีกเยอะครับ ขนาดในเมืองนี่ก็มีหลายที่อะ พญาคังคากริมบึงริมอะไร วัดก็มีหลายที่ครับ เลือกเอาครับว่าจะไปเที่ยวที่ไหน แล้วรอบๆก็นู่นของเขาน้อยค่าแม่ หรือนู่นเลย วัด เจดีย์ล้านขวดอะไรนู่นนะครับ การันตีครับ เมืองยโส เมืองน่าเที่ยวครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับ บ๊ายบาย